อื้อหือเพิ่งกลับ <laughs> เพิ่งไปเติมเลือดมา จะตายหากันอีกแล้ว เดือดมาก เดือดมากแต่ดีเบเขาลงมานะ เขาถอยได้เลย เออ โอ้โห ไอ้เหี้ย
ใครจะมาช่วยเธอได้
โอ้โห คิดว่ารอดแล้ว สองหกแล้วอ่ะโอ้โห โคตรกระจอกเลย โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่ผมนายตัวประกอบกับเกม onmyoji arena เจ้าเดิมเจ้าเก่ากันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผมจะมาสอนเล่น เอ ดี ซี สาย burst สุดขาวเอ้ยไม่ใช่ เอ ดี ซี สาย burst สุดแรงเบอร์ต้นๆของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับ กับชิกิงามิ Suzuka Gozen ก็อย่างที่ว่าไปนะครับ เอ ดี ซี ตัวนี้เป็น เอ ดี ซี สาย burst ดี พี เอส ของตัวนี้อาจจะไม่ต่อเนื่องและถี่เหมือน ดี พี เอส ตัวอื่นนะครับ แต่ก็บอกได้เลยว่าโดนไม่กี่ทีนี้ก็ล่วงไปคุยกับรากมะม่วงได้เลยนะครับ มาพร้อมกับคอนเซปต์ดีไซน์ที่เป็นชิกิงามิสาวชุดขาว ผมขาว อันนี้ก็ขาว แล้วก็ผสมกับดีไซน์ที่เป็นในตัวของมังกรเข้าไปด้วย มาพร้อมกับธนูยักษ์ที่ดีไซน์สวยงามมากๆ ลูกธนูหมดนี้ก็สามารถเอาธนูอันนี้เข้าไปฟาดได้เลยนะครับ สกิลของเธอจะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยนะครับ โอเค มา งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มที่จุดเด่นของซูซูกะกันเลยนะครับ จุดเด่นอาวุธร้าย หลังจากที่ใช้สกิลแล้วจะสามารถโจมตีปกติเป็นแบบพิเศษได้ ในส่วนของการโจมตีแบบพิเศษนี้มันจะมีชื่อว่าเงาติดตาม เงาติดตามนะครับ จะทำการยิงลูกศรแบบพิเศษออกไปเป็นแนวเส้นตรง ลูกศรตัวนี้สามารถยิงทะลุเป้าหมายได้ด้วยนะครับ แต่ในส่วนของศัตรูที่อยู่หลังเป้าหมายแรกที่โดนนะครับ damage ที่โดนนะครับจะโดนเพียงแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของซูซูกะเท่านั้นนะครับ สกิลที่หนึ่ง วิญญาณขุนเขาซูซูกะทำการฟาดคันธนูไปยังทิศทางที่กำหนดสร้างความเสียหายให้กับศัตรูในระยะสกิล แล้วก็สกิลนี้ครับแรงตามอัตราคีของเรานะครับ แล้วก็เมื่อเราทำการใช้ในส่วนของจุดเด่นที่มีชื่อว่าเงาติดตามนะครับหรือลูกศรดอกพิเศษนะจะทำการลด cooldown สกิลนี้ลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สกิลที่สองนะครับเสียงคำรามซูซูกะทำการสไลด์ไปยังทิศทางที่กำหนดสร้างความเสียหายกายภาพเล็กน้อย และทำให้ศัตรูที่โดนลูกดอกชุดแรกนะครับทำการติด slow สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาน หนึ่งจุดห้า วิ และก็ภายใน ห้า วินาทีนะครับสามารถกดใช้สกิลนี้ได้ ในส่วนของ step ที่สองนะครับซูซูกะทำการสไลด์ไปอีกครั้ง และยิงธนูลูกศรดอกพิเศษออกไปสร้างความเสียหายกายภาพ และทำให้ศัตรูที่โดนนะครับติดสถานะปลดอาวุธเป็นเวลา หนึ่ง วินาที สกิลที่สามนะครับอาณาเขตป้องกันซูซูกะทำการกางโล่ป้องกันสามารถต้านทานความเสียหายจากศัตรูได้นะครับทั้งหมด สาม ครั้ง แต่ละครั้งจะสามารถต้านทานได้สูงสุดอยู่ที่ สามสิบ บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเลเวลของเรานะครับ และเมื่อเราทำการกดใช้สกิลนะครับจะได้รับในส่วนของ buff เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ สาม สิบเปอร์เซ็นต์ และก็จะค่อยๆลดลงใน สอง วินาทีนะครับ Ultimate Skill นะครับ พลังขนนก Suzuka ทำการโถมยิงลูกศรไปยังทิศทางที่กำหนด สร้างความเสียหายกายภาพแก่ศัตรูที่อยู่ในรัศมีทั้งหมด และทำการสร้างอาณาเขตขนนกเป็นเวลาทั้งหมด สาม วิ ในอาณาเขตขนนกนะครับจะทำการสร้างความเสียหายกายภาพอย่างต่อเนื่องทุกๆ ศูนย์จุดสาม วิ และสร้างเอฟเฟกต์ลดความเร็วเคลื่อนที่ให้กับศัตรูที่โดนนะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาน ศูนย์จุดสามห้า วิ ก็จะมีประมาณนี้นะครับในส่วนของสกิลของ Suzuka แน่นอนนะครับว่า Suzuka เป็นชิเกียมิ เอ ดี ซี ประเภท burst ถ้าจะไปยืนวัดตัวต่อตัวกับ เอ ดี ซี ที่มี ดี พี เอส ต่อเนื่องมากๆ อย่างพวกจิน พวกโดโดมิกิตอนที่ติด passive อะไรอย่างเงี้ยเออมันวัดไม่ไหวอยู่แล้วนะ นอกจากเกมเราจะนำอะนะ แต่ก็ของเท่ากันอะไรอย่างเงี้ยเราวัดไม่ไหวแน่นอนนะครับ ก็ในส่วนของตำแหน่งยิงของ Suzuka ก็สำคัญมากๆเลยนะครับ หาจุดยิงให้ได้ ซึ่งก็เป็นพื้นฐานของ เอ ดี ซี ทั่วไปอยู่แล้วเนาะทำการหาจุดยิงของเราให้ได้ แล้วก็ทำการสร้าง damage ให้กับ teamfight นะครับในรูปแบบ kite เอานะครับ อย่าสไลด์เข้าข้างหน้าอย่างนี้นะครับนะโอเค <laughs> รู้สึกเหมือนเหตุการณ์ของคุณนะทำการสไลด์ออกข้างๆ อย่างนี้อ่าอีกฝ่ายก็ยังจะโดนลูกดอกเราอยู่ดีนะครับ หลังจากนั้นในส่วนของจุดเด่นเองเงาติดตามอ่ะมันจะมีระยะที่ไกลมากๆ เราสามารถยิงระยะไกลอย่างนี้ได้ ซึ่งระยะของจุดเด่นอ่ะมันจะเลยนอกวงไปอีกนิดนึงนะ ซึ่งเราจะไม่ต้องเข้าไปใกล้อยู่ในระยะมากได้ เราอยู่ไกลๆอย่างเงี้ย มันก็จะยังยิงในส่วนของจุดเด่นออกไปอยู่ดีเนาะทำการยิงอย่างเงี้ย ยิง kite ไปเรื่อยๆ สไลด์ออกข้างยิงข้างๆ อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับในส่วนของ position ของ Suzuka เนาะ แล้วก็ในส่วนของ combo เลยนะครับ ถ้าเอาแบบทั่วๆไปเลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้ใช้สกิลหนึ่งไปก่อนก็ได้นะครับ จะโดนหรือไม่โดนก็ได้นะ เพื่อจะทำการเรียกในส่วนของจุดเด่นออกมานะครับผม แล้วก็ทำการยิงศัตรูไปหนึ่งที่ แล้วก็ขอย้ำก่อนเลยนะครับ หลังจากใช้สกิลแล้วโจมตีปกติทุกครั้งด้วยนะครับ สกิลหนึ่งตีสไลด์ออกข้าง ยิงตีสไลด์ออกข้าง ยิงตีสไลด์ออกข้างอยู่เงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ใช้ในส่วนของจุดเด่นยิงต่อศัตรูไปเรื่อยนะครับ บอกเลยว่า late game แรงมากๆเลยนะครับในส่วนของจุดเด่นเนาะ อีกครั้งนะครับสไลด์ตีสไลด์ตีสไลด์ตีอย่างนี้ แนะนำให้กดเป็นในส่วนของสกิลหนึ่งก่อนนะอ่าแล้วก็สไลด์ตี จากนั้นกดในส่วนของสกิลสามก่อนอ่าเพราะยังไงเราไปตีอีกฝ่ายอีกฝ่ายมันก็ตีเราอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็กดในส่วนของสกิลสามไปก่อนนะปุ๊บตีสกิลสามตีสไลด์ออกตีสไลด์ออกตี แล้วก็หาจังหวะหรือหาทิศทางในส่วนของการใช้ Ultimate Skill ดีๆนะครับ ในส่วนของตรงนี้ damage มันอาจจะไม่ได้แรงมาก แต่ในส่วนของลดความเร็วในการเคลื่อนที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงอยู่นะครับ ก็จะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกรำคาญเราได้นะครับ ก็กาง ulti ไป ในส่วนของหลังกาง ulti แล้วเราก็สามารถยิงในส่วนของจุดเด่นออกไปได้ ก็ในส่วนของ combo โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หนึ่ง ตี สาม ตี สไลด์ออกตี สไลด์ออกตี หนึ่ง อีกรอบตี ulti ตี อ่าอย่างเงี้ยเราจะใช้ในส่วนของจุดเด่นได้คุ้มที่สุดนะครับ แล้วก็ในส่วนของ skill หนึ่งก็จะวนทันให้เราใช้อีกรอบได้นะครับผม ในส่วนของไอเทมของ Suzuka นะครับ ออกตามไอเทมในส่วนของ เอ ดี ซี ทั่วไปเลยนะครับ ก็ในจำพวกคิหรือในส่วนของจอเกาะเป็นหลักนะครับผม จะมีในส่วนของไอเทมที่จะ buff ในส่วนของหลังใช้ skill แล้วการโจมตีครั้งถัดไปเราจะได้ในส่วนของโบนัส damage เพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะมีในส่วนของสองไอเทมชิ้นนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปสู่ในช่วงของ gameplay ของ Suzuka กันเลยนะครับ ปิ้ว โอ้กรอบรูปเลยวะเนี่ย ลุยลุยอัพ skill สองไปก่อนนะ โอ้โหท่าเดิน โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวขอดูท่าวาดแป๊บนึงอะโช ตีปกติก็แดกขาด อืมกดไปก่อนทีสองที เนี่ยถ้าแบบเราเจอตัวได้เปรียบนะเรากดอีกฝ่ายได้สบายเลยนะ เต็มซับเขาอีกอะ เข้าไปถึงคีบอะ ลาดคีบ ไอ้เหี้ยทำไมกูไม่สองอยู่คนเดียวเนี่ยสองสิ สวยครับรีเลือดด้วย มึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู มึงเจอกูอ่าเสียแฟดไปดีครับ ปั๊มหนึ่งนัดของเราแต่เราไม่ได้อยู่ดีโอ้ยโอ้โหไม่เลื่อนเลยแค่นี้เลยแค่นี้ keep on the way อืม โอเคอัพให้ครบสาม skill ก่อนนะ เอ้ยเมื่อกี้คิโดเขาเสียสองไปแล้วนะเอ้ยเสีย skill ลากไปนะ สไลด์ออกแล้วก็หวดต่ออีกดอกอีกดอก อีกดอก เออหนึ่งนัด โอ้ เคคลิปแบบเอาเรื่องจัด อืมลงมาอย่างงี้เน้นสองก่อนนะลงมาอย่างงี้ก็โดนดีครับ อือหือเพิ่งกลับ <laughs> เพิ่งไปเติมเลือดมาจะตายหากันอีกแล้ว อ่าเขาไม่ลงมาเลยนะเราเลยเล่นง่าย เออ เอ้ยผมว่าได้นะ โอ้โอ้โอ้เส้นฮิตเลย พี่แจ็คพี่แจ็คมา โอ้โอ้โอ้โหหัวแตกไปดิ โอเค อันติมาแล้วนะ สไลด์ติ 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 สไลด์ ตายไหม ตายดิ เออ เล่นยันมานาหมดแล้วเฮ้ย หมดทุกอย่างแล้วเฮ้ย เอ้ย โอ้ย ไฟมันจัดมานาหมดแล้ว ถอยก่อนเพื่อน ถอย โอ้เดือดมาก <laughs> เดือดมาก ได้ซับดีด้วยนะเกมนี้ ตายไหม
ไปคุยกับลากมะม่วง
หนึ่งนัด เอาไปอีกหนึ่งนัด หลบได้เหรอ หลบได้เหรอ หลบ ไอ้แฟดออกก่อน โอ้เซดีเบเข้ามา อ่ะเปิดอติแล้วนะ เห็นนะ สไลด์ตามไม่ทัน
มึงใครเนี่ย สวัสดีครับ
อ้าวเกิด เกิดตรงนี้ก็ดับสิครับ เดือดมาก เดือดมากเซดีเบเข้าลงมานะ เขาถอยได้เลย
ทำดีมากไอ้เพื่อนวิตฐาน เอาสอนพระเจ้าไปแดก
เออ เออ ขออีกนัด เอฟ เค แน่เลยยืนอย่างนั้น ค่อยๆกด ค่อยๆตี skill ไป ชิวๆตัวเนี้ย ศัตรูเรียกยอมแพ้ กูว่าแล้วเกมนำมาอย่างนี้ เฮ้ย สรุปก็ต้องมีอีกเกม <laughs> บ้า แต่ยังไม่สะใจเลย เดี๋ยวขออีกเกมแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวเราไปสู่อีกเกมกันเลยนะ อ๋อ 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 อืม เอาสิ เอาไอ้เหี้ยแล้วทำไมกด skill ลากต่อไม่ติดวะเนี่ย อ้ายเทรดตรงนี้ไม่ไม่ไหวจริงๆว่ะ สวยครับไทชะไทชะ ไปเลยจ้า สวยครับ วันนี้ไม่มานะ <laughs> มากูกี้ตัวเมื่อกี้ ไม่ได้ขยับเลยเมื่อกี้ โอเคหนึ่งแลกสองแล้วไม่ต้องแลกเป็นกูวะเนี่ยโอ้โอ้ใส่อีกแล้วเหรอ โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งของเขามันแรงกันจังอ่ะ มันไม่ตายได้ไงอ่ะ โอ้โหคนนี้เข้ามา ต้องรีบหาตังค์แล้ว เกมนี้ผมเล่นไม่ได้เลยวะเล่นโคตรแย่เลย โอ้ย อืมไม่ได้สักตัวเลยเหรอ ได้ปะวะ ได้สิ ไอ้เหี้ยอะไรแค่เนี้ย
ถ้าอย่างนั้นก็ไปคุยกับรากมะม่วงเถอะ
มึงหลายรอบแล้วกูหมั่นไส้มึงมากเลย โอเค โลมุโจ อืม ถ้าใครใหญ่ผมตอนนี้ผมเล่นกากๆเป็นยังไงก็เกมนี้นะครับ <laughs> เล่นไม่ได้เลยวะ หาตังค์หาตังค์จะได้ยิงแรงๆเขาหน่อย โอ้การเงินอยู่ที่สี่ ลอยถ้วย
仲間がやられました。
โอ้โห คิดว่ารอดแล้ว สองหกแล้วอ่ะโอ้โห โคตรกระจอกเลย อืม โอ้ยโอ้ยจบได้ไหมจบได้อยู่ละเสียห้าเสียห้า โหไอ้เหี้ยเกมโคตรตึง <laughs> ไอ้เหี้ยต้นซีซั่นมึงปีศาจกันทั้งนั้นเลยโอ้โห bye bye ละ <laughs> โอ้โหยากมากเลยเกมนี้โอ้โห เอาเถอะถือว่าอีกฝ่ายพลาดไปนอนไม่หลับไปแล้วนะหนู ทำปากดีกูนี่โคตรกระจอกเลย เกมแรกอย่างชิลเกมสองยังหมา โอเคก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ตึงมากๆเลยนะครับผมนี่เล่นไม่ได้เลยนะพื้นฐานก็เล่น เอ ดี ไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วด้วย ยืนนี่มั่วซั่วหมดเลยสอนซะดิบดีแต่ยืนนี่ยืนมั่วมาก <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปฟังสรุปในตัวของ Suzuka กันเลยนะครับ โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับชิกิกามิ Suzuka Gozen ผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลยนะครับที่เป็นชิกิชิกิกามิ เอ ดี ซี สาย burst ที่แรงมากๆเลยนะครับสังเกตจากเกมแรกๆของเราเนาะเออแต่ถ้าเป็นในรูปแบบของเกมตามหรือเรายืนหาตำแหน่งไม่ดีพออะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะอาจจะทำให้ตัวนี้แบบแทบไร้ประโยชน์ได้เลยนะครับผมยิงใครแทบไม่เข้าเลยนะและยิ่งเกมตามบอกเลยว่า damage นี่แทบไม่มีเลยนะครับ อ๋อแล้วก็ในส่วนของ skin นี้บอกเลยว่าแซ่บมากๆเลยนะครับโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับโอเคครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้คิดเห็นกันยังไงคอมเมนต์พูดคุยเพิ่มเติมกันได้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ผมรบกวนกดไลค์และ Subscribe ให้หน่อยนะครับหนึ่งคลิกของทุกคนคือกำลังใจอันมหาศาลของผมเลยละฮะขอบคุณทุกคนที่กดให้นะครับ thank you ครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นติดตามรับชมกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายฮะ
เจอกันในเกมต่อไป